สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไป ในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงแรกของรายการ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่จำนวน 3-4 รุ่น ประกอบไปด้วย YZF R3 YZF R15 Exciter 150 Aerox 155 ในแบบพิเศษนั่นก็คือ Monster Energy Yamaha MotoGP Edition ซึ่งเป็นสีสันพิเศษลวดลายทีมแข่ง Yamaha MotoGP นั่นเองครับ ย้อนหลังกลับไปวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 ที่ผ่านมา Yamaha เวียดนามได้เปิดตัว Exciter 150 Monster Energy Yamaha MotoGP Edition เป็นประเทศแรก ถัดมา Yamaha ในยุโรปได้มีการเปิดตัวรุ่น YZF R125 Monster Energy Yamaha MotoGP Edition วันที่ 9 พฤษภาคม 2562 จากนั้นอินโดนีเซียได้มีการเปิดตัว 5 รุ่นพร้อมกันก็คือ YZF R25 YZF R15 Vision Jupiter MX King 150 และ Aerox 155 VVA ในแบบ Monster Energy Yamaha MotoGP Edition เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2562 หลังจากนั้น Yamaha ที่อเมริกาได้มีการเปิดตัวรุ่น YZF R3 Monster Energy Yamaha MotoGP Edition โดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 4 มิถุนายน 2562 และจะมีกำลังจำหน่ายตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2562 เป็นต้นไป ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้นะครับในช่วงปลายปี 2561 ที่ผ่านมา Yamaha ได้มีการเปิดตัวรุ่น YZF R25 และ YZF R3 พร้อมกันทีเดียว 3 ประเทศนั่นก็คือ ไทย อินโดนีเซีย และอเมริกา แต่ว่าครั้งนี้นะครับ อินโดนีเซียเปิดตัวรุ่นพิเศษก่อน YZF R25 ตามด้วยอเมริกาเปิดตัว YZF R3 ดังนั้นจากนี้ไปถึงคิวของประเทศไทยของเราครับ ที่จะมีการเปิดตัว YZF R3 และรุ่นอื่นๆ ประกอบไปด้วย YZF R15 Exciter 150 และอาจจะมีรุ่น Aerox 155 อีก 1 รุ่น รวมเป็น 4 รุ่นนะครับที่จะมีสีสันพิเศษในแบบ Monster Energy Yamaha MotoGP Edition นั่นเองครับ และภาพที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือ YZF R3 Monster Energy ที่มีการเปิดตัวไปในอเมริกาเมื่อ 1 เดือนที่ผ่านมา สังเกตดูก็จะเห็นว่านะครับมันมีลวดลายของ Monster Energy เหมือนกันกับ YZF R15 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้น รุ่นนี้จะมีการเปิดตัวเมืองไทยของเราแน่นอน เพียงแต่ว่าจะช่วงเวลาไหน เดือนนี้หรือว่าเดือนหน้าติดตามกระแสข่าวกันต่อไป เพราะว่าถึงเวลานี้แล้วเมื่อมีการผลิตออกสู่ตลาดนะครับก็ต้องถึงคิวของการเปิดตัวในเมืองไทยเราอย่างแน่นอน โดยสเปคของ YZF R3 คันนี้เป็นการผลิตจากเมืองไทยของเรานะครับส่งไปที่อเมริกา เพราะฉะนั้นอีกไม่นานครับคงจะมีการเปิดตัวในตระกูลของ Monster Energy ในเมืองไทยของเรา ลุ้นแต่เพียงว่านะครับ Yamaha เมืองไทยจะเปิดตัวเพียงรุ่นเดียว 2 รุ่น 3 รุ่น หรือว่า 4 รุ่นพร้อมกัน ซึ่งผมก็มีความคาดหมายครับว่า Yamaha ในเมืองไทยนั้น น่าจะมีการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคนไทยอย่างแน่นอน อย่างน้อยๆนะครับต้องมี 3 รุ่น เช่น YZF R3 YZF R15 และ Exciter 150 ส่วนรุ่น Aerox 115 นั้นจะมีหรือไม่อันนี้เป็นคำถามน่าสนใจครับ ก่อนหน้านี้ในช่วง1เดือนที่ผ่านมา ผมได้มีการรายงานข่าวให้ทราบไปแล้วว่า Yamaha กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัวทั้ง 3 และ 4 รุ่นดังกล่าว มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า สรุปแล้วจะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่กันแน่ เดือนกรกฎาคมนี้ เดือนหน้า สิงหาคม หรือจะรอไปถึงเดือนตุลาคม ในช่วงของการจัดการแข่งขัน MotoGP ในประเทศไทยของเรา ต้องบอกว่าอาจจะยาวนานเกินไป มีโอกาสลุ้นนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้กับเดือนสิงหาคมที่มีแผนจะเปิดรถสปอร์ตหลายรุ่น รวมถึง XSR 155 Sport Heritage รูปแบบใหม่ ไฟหน้าทรงกลม ก็จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้อีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นคิวของการเปิดตัวรถใหม่ Yamaha ในเวลานี้ยังไม่มีความยืนยันชัดเจนว่าจะเป็นช่วงเวลาไหน หรือถ้า Yamaha จะรอไปเปิดตัวที่งาน Big Motor Sale เดือนสิงหาคมนี้พร้อมกันกับ XSR 115 ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ YZF R3 นั้นทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมครับ 2 สูบเรียง 321 cc 42 แรงม้าที่ 1750 รอบต่อนาที ปัจจุบันนี้ราคาของ R3 นะครับอยู่ที่ 196,000 บาท ซึ่งสีพิเศษ Monster Energy Yamaha MotoGP Edition นั้น คาดว่าจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 199,500 บาท เท่ากับของเดิมครับ ลายรถแข่ง MotoGP เมื่อปีที่แล้ว หรือที่จะแพงกว่าก็คงไม่เกินไปกว่า 200,000 บาทอย่างแน่นอน และในส่วนของ YZF R15 นั้น แน่นอนครับว่ามันมีดีไซน์เหมือนกันกับ YZF R125 ที่มีขายในยุโรป เมื่อยุโรปมีการเปิดตัวสีพิเศษไปเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา เวลานี้น่าจะเหมาะสมกับเมืองไทยของเราครับกับการที่เปิดตัวรุ่น R15 พร้อมกันกับ R3 ปัจจุบันนี้ราคาของ R15 อยู่ที่ 97,000 บาท ขณะที่สีพิเศษก็คือ Mobista MotoGP Edition เมื่อปีที่แล้ว วางไว้ 98,500 บาท ปีนี้นะครับก็อาจจะปรับสูงขึ้นเล็กน้อยประมาณ 99,500 บาท ไม่เกินไปกว่านี้ครับ และในส่วนของ Exciter 150 รถครอบครัวกึ่งสปอร์ตรุ่นใหม่นะครับที่มีการปรับโฉมไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้าโน้น แต่ว่าครั้งนี้เป็นการเพิ่มสีพิเศษเข้ามาแบบเดียวกับ R3 และ R15 โดยสีใหม่นี้นะครับก็คาดว่าจะมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย มันคือ King of Street อะดรีนาลีนแห่งความเร้าใจใหม่ เครื่องยนต์ 150 cc Single Overhead Camshaft 4 วาล์วมีหม้อน้ำระบายความร้อน บล็อกพื้นฐานของ R15 รุ่นก่อนหน้า แต่ว่านะครับรุ่นใหม่นี้มีคลัตช์มือ มี 5 เกียร์ กระบอกสูบไดอาซิล ลูกสูบ forged อัดขึ้นรูป ทุกอย่างนะครับมีสเปคที่คล้ายๆกับของ R15 และ R3 ทั้ง 3 รุ่นที่กล่าวมานะครับคาดว่าจะมีการเปิดตัวพร้อมกัน R3 R15 และ Exciter 150 ส่วนรุ่น Aerox 115cc นั้นเป็นคำถามน่าสนใจครับว่าจะมีการเปิดตัวรถแข่งหรือไม่ เพราะว่านะครับที่อินโดนีเซียนั้นเปิดทีเดียว 5 รุ่น มีทั้ง Aerox ด้วย แต่เมืองไทยของเรานั้นจะมีหรือเปล่า ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ